เมื่อความหนาวคืบคลานเข้ามาใกล้ สัตว์เล็กใหญ่ต่างพากันกักตุนอาหารไว้เป็นเสบียงในยามหิวโหย ต้นไม้ใบหญ้าถูกปกคลุมด้วยเกล็ดหิมะขาวพรั่งพราวราวกับในนิยายการเดินทางอันแสนยาวไกลเริ่มต้นขึ้นจากทวีปแอฟริกาใต้ เรามุ่งหน้าไปยังแถบทะเลจีนแดงดินแดนที่ขึ้นชื่อว่าแห้งแล้งที่สุดในโลกการเดินทางในครั้งนี้มันไม่ง่ายเลยเราต้องคอยระแวงอยู่ตลอดเวลาว่าจะมีอะไรมาทำร้ายเราสิ่งที่เด็กหนุ่มเป็นกังวลมากที่สุดนั่นก็คือเหล่าซุปเปอร์ฮีโร่เช่นวูคองมาลอชซิลเดอะแฟลชแบทแมนนอกจากนี้ยังต้องระวังหนามแหลมที่คอยทิ่มแทงให้เจ็บปวดจนต้องร้องอุทานว่า ในอุณหภูมิที่ร้อนสูงถึง100องศาเซลเซียสมีเพียงสัตว์ไม่กี่ชนิดที่สามารถอาศัยอยู่ได้ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือมดแดง มดแดงเป็นสัตว์ชั้นสูงอาศัยอยู่ตามกกไม้เช่นกกบักม่วงกกผักกระเดาเป็นต้นไข่ของมดแดงมีรสชาติกลมกล่อมละมุนลิ้นเป็นที่ต้องการของใครหลายๆคนรวมถึงเด็กหนุ่มด้วย เมื่ออุปกรณ์พร้อมเด็กหนุ่มจึงใช้ศาสตร์ที่ร่ำเรียนมากว่า8ปีในการคำนวณวัดอุณหภูมิร่างกายของมดแดงและดูการโคจรของดวงอาทิตย์ที่โคจรรอบดาวอังคารซึ่งจะมีผลต่อการแหย่ไข่มดแดงในแต่ละครั้งมดแดงที่สามารถให้ไข่ได้ในปริมาณมากจะมีลักษณะดากโต้นขาโก่งโก่งแน่จักหน่อยแล้วก็จะใช้ช่วงเวลาที่มดแดงเพศผู้ทักไลน์ไปหามดแดงเพศเมียเพื่อที่จะนัดกันไปฮันนีมูนช่วงนั้นก็จะไม่มีใครอยู่เฝ้ารังเลยเราก็จะใช้จังหวะนี้เข้าไปแย่เอาไข่มดแดงมาให้ได้ก่อนการแย่ในแต่ละครั้งเด็กหนุ่มจะตีลังกาประมาณ 3-4 ตลบเพื่อวอร์มร่างกายก่อนที่จะไปทำการแย่ไข่มดแดงซึ่งระหว่างการแย่นั้นก็จะต้องดูองศาของไม้ซึ่งเราจะใช้ประมาณ 45 องศาแล้วแต่ระดับความสูงของรังไข่มดแดง นั่นก็แย่ นี่ก็แย่โน่นก็แย่ เมื่อได้ปริมาณไข่มดแดงตามที่ต้องการแล้วก็เดินทางกลับเถียงนาน้อยคอยรัก วิธีการเตรียมเครื่องปรุงก็ไม่ยากหั่นหัวหอม หั่นผักชี หั่นต้นหอม หั่นผักชีฝรั่ง จากนั้นเตรียมไข่มดแดงให้พร้อม ตั้งเตาไฟโดยการใช้หินกระเทาะกับฟันหน้าทำให้เกิดประกายไฟ นำมดแดงลงคั่วใช้ไฟอ่อนๆอย่าใช้ไฟแข็ง คั่วเบาๆระวังไข่แตก เมื่อได้กลิ่นหอมคละคลุ้งทั่วครัวแล้วจึงนำไข่ลงเพื่อเตรียมปรุงต่อไป สำหรับวิธีการปรุงก็ไม่ยาก ขั้นตอนแรกใส่พริกผงลงไปนะ ต่อไปจะใส่ผงนัวให้กลมกล่อม ตามไปด้วยน้ำปลาตรากระปอม อย่าไปยอมเติมข้าวคั่วตามลงไปบรรจงคลุกและเคล้าเข้ากันเถิดแซบสะเดือดใส่หอมหั่นลงไปหนาใส่ผักชีฝรั่งตามไปจ้าต้นหอมมาโรยผักชีดีจังเลย จากนั้นตักใส่จานบรรจงจัดจานให้สวยงาม กินได้ ไปก่อนนะรีบมากครั้งนี้รีบกว่าครั้งก่อนไปละอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้กำลังใจ จุ๊บจุ๊บ